สวัสดีครับพี่ชาลี
สวัสดีน้องจอร์จ
สวัสดีน้องๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราทั้งสองคนอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขี
สวนสัตว์เปิดเขาเขีย
ยว
ว วันนี้ช่วงปิดโควิดพี่ชาลี วันนี้เราจะมีกิจกรรมให้กับน้องๆทางบ้านได้มาเที่ยวชมในสวนสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับน้องจอร์จแต่ว่าลองทายกันดูซิว่าวันนี้พี่ชาลีและพี่จอร์จจะพาเด็กๆไปดูตัวอะไรกัน
อ้าวให้เด็กๆช่วยกันทายดีนะครับให้ช่วยกันทายมาเร็วๆเราจะได้รู้ว่าวันนี้พี่ทั้งสองคนจะพาน้องๆไปดูตัวอะไร แต่ว่าสัตว์ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรามีเยอะมากเราลองมาทายดูกันดีกว่านะครับ
จะเป็นช้างหรือเปล่า
หรือจะเป็นฮิปโปโปเตมัส
หรือว่าจะเป็นยีราฟกันนะ
เรายังมีฝูงม้าลายให้กับเด็กๆได้ชมด้วยนะแต่จะใช่หรือเปล่านะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เด็กๆทางบ้านตอบกันเก่งมากเลยแสดงว่าต้องเคยมาเที่ยวภายในสวนสัตว์กันแน่ๆใช่ไหมครับ
ถ้าถูกต้องแบบนี้เราต้องให้รางวัลเด็กๆกันในวันนี้นะคะพี่ชาลี
แต่ก่อนที่เราจะพาไปรู้จักกับสัตว์ในวันนี้นั้นเรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันดีกว่า
เย้
ทั้งหมดตรงเพนกวินปฏิบัติ เพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงใส่สะบัดกันเองขึ้นเพลงเพนกวินสนุก เพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวินปฏิบัติ ปีกขวาเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงใส่สะบัดกันเองขึ้นเพลงเพนกวินสนุก เพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวินปฏิบัติ ปีกขวาปีกซ้ายเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงใส่สะบัดกันเองขึ้นเพลงเพนกวินสนุก เพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวิน ปฏิบัติ ปีกขวาปีกซ้ายเท้าขวาโหเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงใส่สะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก เพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวินปฏิบัติ ปีกขวาปีกซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายโหเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงใส่สะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก เพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวินปฏิบัติ ปีกขวาปีกซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายข้างหัวโหเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงใส่สะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก เพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวินปฏิบัติ ปีกขวาปีกซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายข้างหัวหมุนตัวด้วยโหเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงใส่สะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก เพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวินเลิกแถว
วันนี้เราจะไปทำความรู้จักเจ้าเพนกวินกันใช่ไหมครับพี่ชาลี
ใช่แล้วครับน้องจอร์จในวันนี้เราได้เต้นเพนกวินกันแล้วแน่นอนว่าเราจะต้องพาน้องๆทางบ้านไปทำความรู้จักกับเจ้าเพนกวินกันในวันนี้ครับน้องจอร์จพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
แล้วเด็กๆทางบ้านพร้อมหรือยังครับ
พร้อมกันยังครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
เราจะไปกันเล
เราไปกันเล
ย
ย ทางมาถึงส่วนจัดแสดงเพนกวินกันแล้วนะครับน้องจอร์จ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
โอ้โหเพนกวินน่ารักจังเลยครับพี่ชาลีแถมยังว่ายน้ำเก่งอีกด้วย
ใช่แล้วครับน้องจอร์จเพนกวินเป็นสัตว์ปีกแต่ก็ปรับเปลี่ยนปีกที่ใช้ในการบินมาเพื่อการว่ายน้ำเลยครับ
เพราะอะไรเหรอครับพี่ชาลี
เพราะว่าเพนกวินเนี่ยมีถิ่นอาศัยอยู่ใกล้กับทะเลและออกหากินในน้ำเป็นหลักไงครับน้องจอร์จ
แล้วเพนกวินกินอะไรเป็นอาหารครับพี่ชาลี
เจ้าเพนกวินเนี่ยกินปลาเป็นอาหารหลักรวมไปถึงกุ้งและตัวอ่อนของปูอีกด้วย
โอ้โห เพนกวินมีชีวิตที่น่าสนใจจริงๆนะครับพี่ชาลี
เพนกวินเนี่ยออกลูกเป็นไข่ครั้งละ 1-3 ฟอง โดยที่ลูกเพนกวินวัยอ่อนจะมีขนสีเทา และเมื่อโตเต็มที่เพนกวินจะมีสีดำและสีขาว ลักษณะเด่นของเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบจะมีแถบสีดำคาดที่หน้าอกอีกด้วยนะครับน้องจอร์จ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วเพนกวินว่ายน้ำอยู่ตอนเนี้ยมีกี่ตัวครับพี่ชาลี
ถ้าน้องจอร์จอยากรู้ รวมไปถึงเด็กๆทางบ้านด้วย ก็ลองช่วยกันนับดูสิครับ
เด็กๆทางบ้านมาช่วยกันนับพร้อมๆกันเลยได้ไหมครับ พร้อมหรือยังนะ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะเริ่มนับกันเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เฮ้เก่งจังเลยนะครับน้องจอร์จแล้วก็เด็กๆทางบ้านด้วย วันนี้ได้มาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเพนกวินภายในสวนสัตว์กัน แถมยังได้นับเลขอีกด้วยนะครับ เพนกวินที่เราได้รู้จักกันในวันนี้คือเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบ เป็นสัตว์ปีกที่บินไม่ได้แต่ว่ายน้ำเก่ง และกินปลาเป็นอาหารประโยชน์ของเพนกวินที่มีต่อโลกนี้ก็คือเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอีกด้วย ถ้าเพนกวินมีจำนวนมากก็แสดงว่าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากนั่นเองครับน้องจอร์จ
ใช่ครับเพนกวินทุกตัวที่นี่น่ารักทุกตัวเลยนะครับพี่ชาลี
ใช่ครับและนอกจากเพนกวินแล้วในสวนสัตว์ของเรายังมีสัตว์ชนิดอื่นๆอีกมากมายไว้โอกาสหน้าพี่ชาลีจะพาน้องจอร์จไปดูกันนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้พี่ทั้งสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนไว้พบกันโอกาสหน้า วันนี้ก็ขอ
บ๊ายบาย
บายบา
คลิปหน้าเจอกันนะครับ
ย